อันนี้มาจากไอ้ห้วยขวางซอยลาดใช่ไหม ลาดซอยเก้าใช่ไหม
ประชาราษฎร์
ฮะ
ประชาราษฎร์ก็ทีมงานชิดภูพานแหละ
ชิดภูพานที่ไหนมาจากห้วยขวางไอ้หมูนน
ทีมงานชิดภูพานไม่น่าเชื่อสิ
เออ ก็บอกทีมทีมงานชิดภูพานพอ
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
อ่ะมามาวางนี้วางนี้
นี่นี่มันมีที่วางอยู่
เออ
เอาเอาตีหาแล้วว่าได้ตี ก็มาบอกว่าไงก็มาว่ามันบอกกับคนหูหนวก
โอเค
อ่าตรงนี้แล้วก็
ว่าได้ยินนะ
เออเออรู้แล้วเอาไป
ไปตรงนี้
เฮ้ยไอ้หัวพี่กรรมการมึงไม่พี่กรรมการ ครับ
ผมจะไปแต่งตัว
พบกับ มาพบกับ สนามศรีนครินทร์หกสี่นะครับวันนี้นะครับ เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นหัวแปรนะครับ
พี่สายมาจบคลิปแล้วกดสีน้ำเงินอย่างเดียวนะพี่สาย
หัวแปรนะครับจากทีมงานฝั่งโน้นก็จะเป็น ทีมงานชิดภูพานนะต่อให้สามสองนะครับฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น เจ้าเท่นะคู่กับมงคลนะครับ ครับ ส่วนล่านะครับไอ้เจ้าหมูไปไหนไม่รู้เจ้าหมูเจ้าหมูลูกพี่เขาไปไหนวะ ถ้าเจ้าหมูนั้น รับติดตามและชมก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่ครับ เจ้าเท่กับมงคลครับแต่เจ้าเท่ยกไปแล้วฝั่งนี้ก็จะมีเจ้ามัดครับ โด่งห้าแปรแล้วครับ พิตี ศรีนครินทร์หกสี่นะครับข้ามหัวแปรนะเหลี่ยมนี้นะครับ ฝั่งสามก็จะเป็นคู่หน้านะครับที่ข้ามหัวแปรได้ครับ คือมัดกับพิตีนะข้ามหัวแปรได้ฝั่งโน้นก็จะเป็นมงคลนะครับ มงคลนะครับมงคลข้ามตัวเดียวนะครับหัวแปรนะครับ เจ้าเท่รับ เจ้าเท่ยกได้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ มงคลยกนี่ครับมงคลตีไปนะครับนี่ครับ ใครมีความเมนอะไรก็ทักทายกันได้นะครับ สดจากศรีนครินทร์หกสี่ครับ แมตช์เฉพาะกิจนะครับวันนี้ จะโดงยกไปพิตีตี เจ้ามงคล ไม่ได้แล้วครับ ข้ามแปรแล้วออกนะครับมงคลรับไม่ได้นะครับ อยากเจอพี่สายจังเอาอีกแล้ววันนั้นก็เจอทำไมไม่เตะล่ะเอ้ยชิโร่เอ้ยชิโร่อะไรสมรัก ชิโร่สมรักเอ้ย เฉลิมวงศาครับดีครับโอเคครับโอ้โหตอนนี้ก็ไปแล้วครับโด่งยกไปพี่ตีตีโอ้ติดเน็ตครับ อือลูกนี้ ขอบคุณชัยวุฒิที่ติดตามรับชมนะครับสดจากศรีนครินทร์หกสี่ครับแมตช์เฉพาะกิจนะครับ น้ำลายน้ำลายอะไรเนี่ยโอ้โหเม็ดนี่คือ มัดเสิร์ฟไปนะครับอ้าวออกแล้วครับ ฝั่งโน้นเจ้าเท่นะจับคู่กับมงคลนะมงคลตีหัวข้ามหัวคนเดียวนะครับ ฝั่งนี้จะข้ามในคู่หน้านะครับ พี่ตีกับเจ้ามัดนะครับข้าม สองคนนะครับจะโด่งยกได้อย่างเดียวครับล้นได้ลูกที่สองนะครับอ้าวตีไปครับต่อเทยกมา มงคลเอาล้นครับพี่ตีเปิดหนึ่งพี่ตีตีโอ้โห ลงไปท้ายคอแล้วครับตรงนี้ แมนจอมลีลามาดิครับแมนเอ้ยแม่เนี่ยหกสี่เนี่ยตอนนี้มาก็มีไม่สายได้อยู่ไหนน้องเอ้ยแมนแมนแมนมามาดิ จะมาเสิร์ฟไปแล้วครับ เทยกมามงคลตีพี่ตีเปิดหัวจะโด่งยกไป อ้าวพี่ตีแปรไปก่อนครับมงคลเปิดหนึ่ง เทยกไปมงคลตีหยอดโอ้โหไม่ข้ามนะครับลูกนี้ครับ ถือว่าได้เสียนะวันนี้มีหลายคนที่เข้ามาหลายเหลี่ยมนะครับหมูติดฟิล์มกับเจ้าดำหัวระเบิดครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ไปก็น่าจะหมดเยอะครับถ้าต้องรีบกลับก่อนครับ พี่ตีเปิดนะครับลงยกไปพี่ตีตี เจ้าเทเปิดโอ้โหเปิดไม่ออกนะครับตรงนี้ พี่สายเอาใครยกเอาอีกแล้วตอนนี้พี่สายเมาอยู่ด้วยต้องถามโปรแซมครับ โอ้โหคงศิลป์สิงหามาดิคงศิลป์เลิกเตะแล้วยัง มาหน่อยดิโอ้อยากจะเจอคงสิงห์แล้วเกินตอนนี้คงสิงห์ให้สามคนเลยให้ยกอ่ะ ตอนนี้หนึ่งต่อ สกอร์ไม่รู้นะ กรรมการสกอร์อะไรแล้ว หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้
โอ้พี่สายจอของคนใดก็จอใหญ่เลย
เจ้าถิ่นตีเสมอนะครับ ฮะ
จอไผก็จอใหญ่
เอาจอคอมเมนต์เนาะ
เอาวะ
บักนั่นบักคงศิลป์มันคอมเมนต์ไม่เลยเนี่ย
เอาที่ล่ะ
มันรับรับผิดชอบมันมันนี่เหรอ
เออ
มันสิมันเลิกเตะมาหรอ
เออผมจะยกให้แก มันแลกกับพี่หลอดเจ้าเล็กยก
มานี่แหละ โอ้ธรรมสนามนี่
กับมาสนามนี่ล่ะ
เออก็มาโลด
เจ้ายกให้ปลาหลอด คอยยกให้
ไอ้อติ
สิงโต
ไอ้กติก็สิงโตนะเอาบักนี่
เจ้ากับปลาหลอด
เอา บอเอาสถิตยกให้ไอ้นี่ไป
อ๋อเจ้ากับปลาหลอดกับพี่ก้องเท่านั้นเนี่ย
โอ้สั่นโมได้ดอกน้องเอ้ย
ไม่ได้เตะ ไม่เหยียดถึงกิน
<laughs> มันโหดโพด
เจ้ากับขี้สิงโตแล้ว แม่แกเตะเลยค่ะปลาหลอดไม่ได้แพ้ไปปลาหลอด
ไปไปศิลศิลาพายุเฮ้ยชิด มึงยกให้บอกบอกบอกสิงโตไอ้ยกบอกกล้องเลยไป เออได้เอาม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 า บอลอดมาเอาเอาบักบักกล้อง เออบักรอดเอามาเสียอย่างน่ะ ห่วย คุณกล้วยบุญช่วยนะผมนะติดตามรับชมครับขอบคุณครับติดตามรับชมนะครับจากตัด สดจาก สีนักเรียนหกสี่แมตช์เฉพาะกิจนะนะครับตอนนี้ เทยกไปแล้ววงคนเอาล้นนะครับจะมัดหนึ่งจะมัดสองแล้วพิติตี้ โอ้โห ตอนนี้ เท่ก็เท่นะครับเท่รับไม่ได้นะครับเท่ไม่ใช่ตัวยกนะครับ อะไรพี่สายป๋าหลอดสิงโตป๋าติ๊กโอ้ย สิงโตป๋าติ๊ก ใครจะจัดนะครับ <laughs> มาแล้วจะมัดเกี่ยวโอ้โหมงคลตีดีนะครับ สิงโตสิงโตสิงโตฟังนะสิงโตอ่ะชิดยกให้สิงโตนี่ยกให้กล้อง กล้องแรกขับกับสิงโตซ้อมซ้อม เออพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาโอเคได้เตะได้ห้าหกร้อยผมเตะให้ครับ อ่าซ้อมซ้อมกัน แลกเสิร์ฟแลกข้ามผมเตะให้ครับ อ่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ บอกติดต่อชิดภูพานได้นะครับพรุ่งนี้สิงโต ผมเตะให้ผมเตะให้ครับ โอชิเนะนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามอ้าวโอ้พี่ตีขาตายแล้วตอนนี้โอ้โห สกอร์ ทีมงานสุราษฎร์นำอยู่สามต่อสองนะครับนำเจ้าถิ่นอยู่นะครับเจ้าถิ่นสามคน เจ้าถิ่นนำคนแต่ว่าแต้มตามนะครับตอนนี้มงคลตี พี่ตี โอ้โหตีแต่พี่ตีพี่ตีรับไม่ได้แล้วลูกนี้ ทำงานครับพี่สายโอ้ครับพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นมาเลยครับน้อง ชิดเขาก็อยู่เนี่ยห้าโมงเย็นเข้ามาแล้วครับจะโดงยกไปพี่ตีตีอ๋อยัดตัวจับ โอ้โหยัด เท่รับไม่ได้นะครับลูกนี้ มัดเสิร์ฟไป มงคลเปิดเท่ยกมาเอาล้นนะครับโอ้โห เปล่านะครับ สามสามนะครับตีเสมอไปสามสามนะครับ ปิดกี่โมงครับสนามนี้โอ้สี่ทุ่มครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ มาได้ตลอดนะครับห้าโมงมาเลยครับ สนามนี้เปิดให้ซ้อม ห้าหกร้อยมีทุกวันครับ เจ้าถิ่นรับให้หมดนะครับนี่เฉพาะคู่นี้เขาก็รับให้ครับ ถามว่าเจ้าถิ่นเป็นรองไหมเป็นรองนะครับแต่ว่าเขาก็รับให้นะครับ ขอให้นักกีฬามาก็แล้วกันเขาเตะให้หมดนะครับที่นี่นะครับ สามสามครับตอนนี้ ที่นี่มีก็จะกล้องเมืองสามหมอนะครับเรารับแขกอยู่ก็เหลือ ป๋าหลอดไวอาก้านะครับที่รับแขกให้อยู่นะครับอ๋อลงยกไปพี่ตีเปไปนะครับโอ้โหเปไม่ข้ามนะครับลูกนี้ สกอร์ขยับไปสี่ต่อสามนะครับต้อง ไอ้สุราษฎร์ซอยเก้านะครับนี่ลูกน้อง หมูนะครับ หมูให้ขวางนะครับเนี่ย ตีตีเอาเทเกี่ยวได้ครับยกมาจงคนตีเอาตีออกนะครับโอ้ ขอบคุณนะสนธินะที่ติดตามรับชมนะครับคุณนุ้ยลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลครับโอ้ เมื่อคืนนี้แมนซีไม่ได้เรื่องเลยลิเวอร์พูลเป็นไงเนาะ อ้าวมงคลตีเสียครับลูกนี้สกอร์ไม่ห่างนะครับ สี่สี่นะครับตอนนี้เจ้าถิ่นตามเสมอเรียบร้อยแล้วครับ มัดเสือไปครับเทยกมามงคลตีตีหยอดนะครับช่องกลางแล้วครับสามคนขาตายหมดแล้วครับ ตอนนี้ ถามโมดให้หน่อยครับผมก็ชิดภูพานสองหนึ่ง ผมข้ามคนเดียวผมเสิร์ฟคนเดียว แก้ป่ะครับโอ้เดี๋ยวถามโอ๊ตให้นะครับ เดี๋ยวเหลี่ยมนี้จะถามโอ๊ตให้นะครับ ใจเย็นใจเย็นติดอ่านบนบนบประเวศนะครับขอบคุณครับ โบนบนะครับติดตามรับชมนะครับสดจากศรีนครินทร์หกสี่แล้วตอนนี้เกมสู้กี้สูสีตอนนี้สี่สี่นะครับ นี่น้องเทสุราช ถอยลาดถอยเก้านะครับอ่าล้นมานะครับตอนนี้จะมัดยกหนึ่งครับพี่ตีตีโอ้โหเกี่ยวได้ล้นไหมครับ มงคลตีมายาวๆโด่งหนึ่งโด่งยกไปพี่ตีตี อ้าวมงคลยังเกี่ยวได้นะครับเทยกมามงคลตี อ้าวยังเกี่ยวได้ครับมัดยกไป ล้นไปอีกมงคลเปิดหนึ่งเทยกมามงคลตีโอ้ช่องกลางครับตาตายครับ ช่วงนี้ครับ สามคนขาตายครับ เหลี่ยมนี่ที่ศรีนครินทร์สี่นี่ใครเข้ามาแล้วก็มีซ้อมทุกวันนะครับเขารับให้นะครับ คือใครไม่มีสนามที่ซ้อมแล้วก็มาซ้อมที่หกสี่ได้นะครับ มีไฟเนี่ย ถึงสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มก็เปิดให้ซ้อมได้นะครับที่นี่นะครับ นักกีฬาท่านไหนที่ที่ไม่มีสนามซ้อมก็มาที่นี่ได้นะครับชวนเพื่อนๆมาก็มาได้นะครับ ที่นี่เปิดรับ ทุกค่ายทุกอะไรนะครับ ฮะ ไม่มีไม่มีราคาไม่มี ใครเขาก็รู้อยู่แล้วภาคแม่ เฮ้ยไอ้นี่มีไหมเก้าอี้ที่มันดีกว่านี้ไม่มีเหรอวะ มันต้องหนัก เสือใหม่ใจนะสู้ครับติดตามรับชมอยู่นะครับขอบคุณมากครับติดตามรับชมนะครับเฟซวัดจัตตะก้อ โนมเน่นะครับของโปหลังของเรานี่นะครับ ประจำค่ายศรีนครินทร์สี่นะครับก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับเอาละครับเทพยกมา มงคลตีพิตีเปิดไม่ได้นะครับตัวนี้ อ้าวสำราญ ขอบคุณครับ ป๋าสำราญที่ติดตามรับชมครับป๋าสำราญไม่มาโอ้เขามีรายการตรงนี้สนุก อยู่นะ เออป๋าสำราญมาเนี่ยเออ อยู่ไหนอะทำอะไรอยู่ทักทายหน่อย ผาสำราญนะคุณใจดีนะมาจากประเวศนะครับนี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ ที่ผมเคารพนับถืออยู่นะครับ ศิริชัยป้อมจันทร์ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับติดตามรับชมครับจากตะกร้อเฟสโนเนมนะครับของโปหลังนะครับ นมยกไปตีตีเอ้าตีไม่ตายครับเท่ยกมาอีก มงคลมาตีเอ้าจะมัดหนึ่งเอ้าเหลือพี่ตีตีโอ้ เมาแล้วละครับฮ่ายางครับ เพิ่งหมดไปลังกว่าเองครับป่าสำราญ นี่เจ้าแซงบางนาก็ยังอยู่นี่ครับ ยกไปมงคลตี เอ้าพี่ตีเกี่ยวหลังเท้าได้ ยกไปเอ้า ตีแก้ไปนะครับเอ้ามงคลยกมาเฮ้ยมงคลตีพี่มัด โอ้โห อะไรครับ แต่ซ้อมด้วยกันนี่ฝั่งนี้เนี่ยบอกว่าขั้นเทพครับ แต่จับคู่ด้วยกันโอ้โห คนละเท่แล้ว คนละเทพเลยทีนี้ โอ้โห <coughs> ถ้าเป็นสีนักเรียนหกสี่สามคนนี้ก็ถือว่าเก๋าสุดแล้วครับตอนนี้ <coughs> เนี่ยมวยแก่ครับ <coughs> ยกมาพิติตี ช่องกลางครับมงคลรับไม่ได้นะครับ ผมนะเมาแล้ว เลยไม่ได้ไปครับอ๋อครับครับเมาก็อยู่กับที่ครับด่านเยอะครับ ไม่ต้องมาครับป่าน้ำลานครับ อยู่กับมองกันดีนะครับอยู่กับมองอ้าวมงคลเปมาพิตีเปิดหนึ่งอ้าวจะมัดยกหนึ่ง ตีอ้าวมงคลยังเกี่ยวได้อะเท่ยกมา โตโอ้โห มงคลตีออกยกห่างนะเจ้าเท่ยกห่างนะครับ มวยรอบค่ำหัวค่ำก็มีเจ้าหมูติดฟิล์มกับดำหัวระเบิดก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับ หมดครับหมด เอาเช็ดไม่มาแล้วไปอยู่ไหนอ่ะน้องโอ้โหสีเขานัดกันสีโนเรียวสีนี่ อืม เออคิดถึงโยมาดิมาทันหรือเปล่าตอนนี้ก็มีหลายคู่อยู่เนี่ย ใกล้ๆนี่นะมอไซค์มาปื๊ดเดียว นี่เจ้าเท่เนี่ยเนี่ยลูกน้องชิดภูพานเนี่ยชิดภูพานนี่ หัวเปียกไปแล้ววันนี้ หัวเปียกไปหลายคู่แล้ว ตีว้า ทำไมเล่นสเปซสปากันเหลือเกิน ฮะ เตะน้อยอ่ะ เฮ้ย
ดึงห้ากา เตะเตะน้อยไงพี่สาย
เออ
เออก็เตะเตะตามตามราคา
เออระวังชนะเขาจะเหลือสองสองเนี่ย <laughs> แล้วสิทธิ์จะห่วงตรงนี้ล่ะเออชนะเขาจะเหลือสองสองเนี่ย ใครที่ตามรับชมนะครับใครอยู่ใกล้เคียงก็มาทันอยู่นะครับเพราะมันมีหลายคู่นะครับ อ่ามาม่าไวๆแล้วก็สวัสดีครับ ทักทาย อ้าวสอนรามโอ้สอนรามนี่ลูกพี่ใหญ่เรานะครับจาก นู่นนะครับ แพร่กษานะครับ
เตะดีเตะดี
ขอบคุณที่รับชมนะครับเนี่ย ป๋าตีผักหวานนี่โอ้ชั่วโมงนี้ แหมนะจัดขอแก้หน่อยได้ไหมมาสมมุติเนี่ย สอนเอาเอาสอนรามยกให้ก็ได้นะผมไม่ให้มัดยกให้เนี่ยขอแก้หน่อยสองสองเนี่ย อาทิตย์หรือวันเสาร์ก็ได้เนี่ยสมมุติบางนาเนี่ยโอ้ใส่ราคามาเลยเนี่ย
ย้อนหลังเริ่มเพลงมวนครับ
สอนรามยกให้ตีผักหวานเนี่ยมัดยกให้ผมเนี่ยหัวเปเนี่ยมา ขอแก้หน่อยตีผักหวานนะสอนราม
เตะหลายเตะทุกลูกแล้ว
ถ้าจะเตะทักมาเลยผมผมเอาเลยไม่ต้องถามมัดเลยถามผมนี่ ขอแก้หน่อยตีผักหวานที่แพ้ไป รัตนาโชคเนี่ย ขอแก้หน่อย
เราเราก็เปิดเสียหลาย
จริงๆนะ
เอาไง
เตะสักสองพันไป อาทิตย์นี้ก็ได้ ยังไงก็ทักมาโปรแซมก็ได้เตะสักสองพันเนี่ยไป แลกเสิร์ฟแลกข้าวเนี่ยไหมหรือข้าวเสิร์ฟหมดก็ได้ เสิร์ฟหมดดีกว่าง่ายดี
คือว่า คือว่าเนี่ยครับเตะยกให้ไอ้คิดจังซี่มันก็มันเราก็เตะหายบ่ล่ะ
เสิร์ฟหมดเตะให้สักสามพันเนี่ย นะฝากให้คิดนะฝากให้คิดนะ
มันนี่มวนเนี่ยเนาะ
สอนรามตีผักหวานเนี่ย
เราใจเนาะเตะมันเนี่ย โอ้ บ่เตะบ่เตะ
ผมตีหัวเป็นรองป๋าตีอยู่แล้วแต่ผมก็จะสู้ไง พื้นผมก็เป็นรองทั้งสองคนเลย แต่จะลงเงินเองอ่ะมัดดูแล้วไม่น่าลงเงินหรอก พี่ลงเงินเอง
มันยุคมันเหมือนยุคหรอมันบ่ครับ
อยากจะเตะ ไม่ได้เจอป๋าตีนานแล้ว ขอบสวัสดีป๋าแบนการไฟฟ้านะครับที่ติดตามรับชมนะป๋าแบนสวัสดีนะครับไม่เจอป๋าแบนมาหลายอาทิตย์แล้ว อาทิตย์นี้ว่างว่าทักทายมาด้วยนะวันอาทิตย์เนี้ย
ใครตัวไอ้เขาเสียเมียผมผมเสียเมียเลยแต่เมียมันก็ต้องหลีกทางให้เขาว่า แม่นครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้โทษใคร ว่าต้องโทษเจ้าของ
มัวแต่อ่านคอมเมนต์นะไม่รู้แต้มอะไรนะเดี๋ยวผมทุนตะกอยเที่ยวนะครับเอามงคลตีมาโด่งยกมาตี โอ้ เดี๋ยวฟังกรรมการอีกเที่ยวนะกรรมการก็อดไร้ข้อจากสมุทรบางนานะครับ อ๋อ อยู่น่านสายโอ้ ไปอยู่บ้านแฟนนะครับ หนาวเปล่า ฝาแบนหนาวเปล่า น่าจะหนาวนะ สัมผัสอากาศหนาวเป็นไง แต่คนแก่ก็บอกว่าจะหนาวนะ ฝาแบน เท่าไหร่แล้วน้อง เจ็ดต่อเก้านะครับ เจ้าถิ่นตามหลังอยู่นะครับ โอ้โห พิตีเสิร์ฟใส่เจ้าเท่นะต่อตะกอตอนนี้สูสีแล้วก็กลับกลายเป็นแปดต่อเก้าแล้วตอนนี้ หนาวมากน้องโอ้ดีแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะป๋าแบน มีอะไรมาฝากน้องด้วยนะครับอ่ะ อันนี้มาดูเทศ สวนล่าครับนี่เปิดเปิดมานะครับ พิตียกหนึ่งยกสองสมัตตียอดเอาเอาจะมงคลยังเกี่ยวได้ เอายังได้อยู่นะครับ โอ้โห โอ้ลูกนี้ เจ้ามงคลเข้าไปเกี่ยวหลังเท้าได้แล้วเจ้าเทพงัดมาเจ้าเทพเจ้าเทพยกได้ไปนะครับตีมงคลตีหายแล้วครับ สิบต่อแปดนะครับตอนนี้ โอ้โหเจ้ามัด เจ้ามัดบอกตีลูกหนักไม่ได้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วตอนนี้ ขอบคุณ ร้อยหกสิบจิปเซอร์นะครับที่ติดตามรับชมนะครับเพจตะกร้อโนเนมนะครับ จากโปลังศรีนครินทร์หกสี่นะครับ รัฐเฉพาะกิจนะครับวันนี้นะครับมีหลายค่ายที่เข้ามานะครับ บางค่ายก็กลับไปแล้วครับหัวเปียกหมดแล้วครับ ไม่มีไม่มียาวครับเดี๋ยวเอาหมูกระทะลงแล้วครับ มาตีอ้าวจะเทเกี่ยวไม่ได้ลูกนี้ครับ อ๋อผมร่างกายไม่ให้ครับโอ้ตามวัยตามเกณฑ์ตามนี่นะครับประยุกต์ครับ ผมก็จะหกสิบแล้วเขายังให้ไปตีหัวอย่างเดียวเลย เหมือนกันละสอนรามเอ้ย เดี๋ยวก็แข้งมั่งเดี๋ยวก็อะไรมั่งอะไร เมาแล้วค่ายสายบนเดี๋ยวเจอฝาทะลุโอ้โยเบลลิ่งเอ้ยฮะมึงต้องไม่มาแล้วเขามีหนึ่งเนี่ยมึงไปอยู่ไหนอ่ะขับวินเหรอ หรือเมาแล้วมึงไม่รู้เหรอเขามีงานอยู่ตรงนี้หกสี่เนี่ย นี่ ตียกไป จะมัดตี อ๋อ โอ้ตรงนี้มีไม่มีลูกหลาครับมีแต่ตีเหลี่ยมอย่างเดียวครับจะมัด เปลี่ยนมาเป็น ตัวทำมาเป็นตัวยกครับตอนนี้มั่วหมดแล้วครับตอนนี้สีนั่นเองหกสี่ครับตัวยกเป็น แบ็คไปเป็นตัวยกแล้วครับ แปดต่อสิบอยู่นะครับอ๋อเดี๋ยวมงคลตีจะมัดเปิดหนึ่งจะดงเปิดมาจะมัดตีเบื้องหลังครับยงหลังอ้าวโหดีซะอีกครับ ต้องใช้เลี่ยเหลี่ยมครับตอนนี้ครับเจ้าถิ่นครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ เก้าต่อ สิบโอ้โห ตอนนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ครับตอนนี้ แอดมินก็ยุงกัดไปหมดแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่มืดด้วยครับพอบังคับครับ เอาพี่ตีเกี่ยวได้มา อ้าว เฮยกมามงข้างห่างตะมงคลเติด อ้าวเจ้าโดงสารคามยกมาตะมัดตีโอ้ลูกนี้ตีเสมอเรียบร้อยครับสิบสิบโอ้โห ใครจะเชื่อ แปะเยี่ยมรับชมอยู่อ๋อขอบคุณมาเมาแล้วข้าสายบนเดี๋ยวเจอฝาทะลุฝาทะลุหาอะไรอะ สิบสิบพี่ตีเสิร์ฟไป มงคลเปิดหนึ่งจะเทมายก มงคลตีเอาช่องกลางก็เดี๋ยวก็ก็ เอาจะมัดสู้ครับจะมัดจะแปรไม่ได้อยู่ โอ้โห ไอ้โด่งทำไมไม่เข้าใจเลยไอ้โด่งมึงไม่ต้องนี่เนี่ยพี่ตีเขาป๊อกเดียวมันก็ปิ้งไปดี สิบต่อสิบนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะหมู่หรือจ่าครับตอนนี้ไม่รู้จะออกใครครับ โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นซ้อมทุกวันเหมือนจะเข้าขาแต่ว่ามาเจอเจ้าถิ่น เจอ เจอ โอ้โหตายแล้ว อ้าวเลสซันแบ็กที่ติดตามรับชมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ เจ้าถิ่นเหมือนว่าซ้อมด้วยกันเหมือนจะรู้ทางกันตอนนี้ ไปคนละทางแล้วครับ สู้ทีมเยือนไม่ได้ครับทีมมาสองคนเข้าใจกันครับ โอ้โหเสิร์ฟมาพี่ตีเปิดหนึ่งไอ้โด่งสารคามยกมามัดตี ตีดีนะครับเพียงแต่ไม่เข้าใจตอนยกกันเฉยๆครับไม่รู้ใครจะเปิดใครจะยกเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ สลับไปสลับมาตอนนี้ โอ้โห สิบต่อสิบเอ็ด ออกไปแล้วโยงเบื้องหลังพี่ตี เอาเท่ยกมา มงคลตีติดเกี่ยว โด่งยกสารคามยกมาโอ้โหตีเสมอเรียบร้อยครับเจ้าถิ่น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเท่าครับตอนนี้ไม่รู้จะออกใครออกก้อยออกหัวก็ไม่รู้โยนไปก่อนครับ ใครจะเสี่ยงทายก็เชิญนะครับตอนนี้ไม่รู้จะออกอะไรเนี่ย ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับตอนนี้พี่ตีโยมาข้างหลังครับมงคลเปิดมา เทยกมามงคลตีติดเตียวก็จะโด่งครับจะโด่งยกมาโอ้ยน่าผิดหวัง โอ้ยน่าผิดหวังจะโด่งครับ เกี่ยวได้ยกไม่ได้ครับยกรถไปข้างนอกครับโอ้ตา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  เฮ้ยเฮ้ยพี่เอาตรงนี้หน่อยนะใส่น้ำแข็งแล้วเอาเบียร์ที่ไอ ไอ ไอแซมอ่ะ โอ้ตะกร้อน่าจะเก่งครับไม่เก่งครับเจ้าถิ่นครับเอ้าหลงกันดีครับตอนนี้ โอ้เหมือนจะเข้าใจกันดีแต่ว่าหลงกันไปหลงกันมาครับ โอ้โหสุดท้ายแพ้ไปครับแต้มเดียวครับ มันพอเข้าใจกันซื่อๆดอก เออมันตะตะตะกร้อมันแก้ได้อยู่ โอ้ เอามาตัดก่อนมาตัดก่อนมึงเอาเบียร์มาก่อนแล้วมาตัดนี่
พี่ก็จบคลิปไปดิภาคไปดิแล้วก็ตัดสีเงินอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ